ปู
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้ชิวๆสไตล์วันว่างๆวันนี้กับผม จะพามาดูปูดำนะครับผมที่ผมเลี้ยงหนูนะครับเดี๋ยวผมพามาวันนี้จะพามาดูการ ให้อาหารปูดำตอนที่ปูดำกินเหยื่อนะครับกินอาหารมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปให้เหยื่อกันนะครับผม นี่ระบบน้ำวนผมทำใหม่แล้วนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าขนาดปูดำมันกินเหยื่อมันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูปูกันก่อนนะครับผม นี่ครับผมหิวแล้วครับนี่หิวแล้วครับตัวนี้หิวแล้ว นี่ครับทุกคน ถึงเวลาแล้วห้าก้ามออกมารอแล้วครับผม นี่ครับ นี่ยังเป็นไซส์เล็กอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปให้เหยื่อกันนะครับ นี่ครับไซส์เล็กอยู่ครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูต่อนะครับ นี่ครับผม สวยไหมครับผมโตยังครับทุกคนว่า นี่ครับปูไข่ตัวนี้ ผมจะขายได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ปูดำราคาแพงแล้วนะครับผมราคาขึ้นมากว่าเดิมเยอะแล้วนะครับผมปูไข่ลูกร้อยกว่าครับผมตอนนี้ นี่ครับ นี่ครับหิวแล้วนะครับผมว่ากาหมอกมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมต่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาดูปูดำสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมที่ผมนี่ นี่ตัวใหญ่ครับผมปูเนื้อตัวนี้ ไซส์หกขีดนะครับผมตัวนี้พร้อมขายแล้วนะครับผม นี่ครับห้าก้ามรอแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมพามาให้ดูนะครับผมตอนให้เหยื่อนะครับผมแต่ว่าผมพาดูไม่หมดนะครับเพราะว่ามันหลายตัวนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับผม บางตัวมันก็ไม่กินบางตัวมันก็กินเลยนะครับบางตัวแต่พรุ่งนี้เช้าจะไม่เหลือแล้วนะครับผมมันจะกินหมดเลยพรุ่งนี้เช้า แต่ว่าบางตัวก็กินเลยครับผม ขอโทษเสียงรถด้วยนะครับผม พอดูอยู่ติดถนนครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปให้เหยื่อกันเลยนะครับผม นี่ครับเหยื่อที่ผมจะให้นะครับผมนี่ครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับผม เป็นเศษปลานะครับที่คัดเหลือไม่เอาแล้วนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับนี่ครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับเป็นเหยื่อปลานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับชิ้นโตๆอย่างนี้เลยนะครับผมผมให้ นี่ครับเห็นไหมครับ ตกใจตกใจ เห็นไหมครับผมทุกคนเข้าปากแล้วครับ ทุกคนเห็นไหมครับนั่นมันจะดึงเข้าปากเลยครับ ขอโทษด้วยนะทุกคนที่มันไม่ค่อยชัดนะครับผม แต่ทุกคนพอดูออกนะครับผมว่ามันเอาเข้าปากแล้วนะครับผม เห็นไหมครับคุณ นี่ครับผม เห็นไหมครับเหยื่อติดอยู่ที่ปากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพอมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมันยิ่งวิ่งหาเหยื่อเลย ตกใจมันตกใจครับ นี่ครับครบแล้วครับผมเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับบางคนผมคิดว่า ไม่เคยเห็นตอนให้เหยื่อปูดำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูตอนปูดำกินเหยื่อ นี่ครับ เห็นไหมครับมันเอาใส่ปากเลย ขาหนึ่งหนีบไว้ขาหนึ่งชูครับผม ตกใจ เห็นไหมครับตัวแรกกินหมดแล้วนะครับ มันกินเร็วมากนะครับผมปูดำ อันนี้ตัวใหญ่นะครับผมข้ามไปก่อน มันไม่ค่อยกินนะครับผมตัวใหญ่ ตกใจครับตกใจกล้องครับ ผมว่าทุกคนบางคนไม่เคยเห็นนะครับผมคนแถวแถวบ้านก็ถามนะครับผมว่าปูเหยื่อปูดำเวลามันกินเหยื่อมันกินยังไงนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับตอนมันกินเหยื่อ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคนกินแล้วครับผม ตัวต่อไปเลยครับ เนี่ยมันกินนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับผมฝั่งนู้นมืดแล้วครับ อืมครับเดี๋ยวผม เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนมันกินแล้วนะครับ นี่ครับผมหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับผมให้ปูดำกินแต่บางถ้าตัวเล็กๆผมจะให้ทั้งตัวเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับห้าก้าโลแล้ว เห็นไหมครับ ตกใจครับผม เห็นเหยื่อแล้วครับผมเห็นเหยื่อแล้ว นี่ครับตัวนี้กินหมดแล้วขออีกแล้วครับผมปูดำเวลามันกินหมดนะครับมันจะยกมือขอเลยนะครับผม เหมือนคนเลยครับนี่ครับตอนนี้มันกำลังกินอยู่นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมยกให้ดู ถ้ายกแล้วส่วนมากมันไม่ค่อยกินนะครับ ตอนนี้มันกินอยู่นะครับนี่ครับในปาก นี่ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวมันก็กินของมันเองครับ ผมว่าหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะครับผมเวลาปูมันกินเหยื่อนะครับผมมันกินยังไง นี่ครับผมตัดมาตัวแรกนะครับนี่ครับตัวแรกที่ผมให้นะครับผมหมดแล้วครับนี่ขออีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูให้มันสักชิ้นหนึ่งครับ ดูว่ามันจะกินไหมนะครับทุกคนชิ้นที่สอง ปรับกินนะครับผม ขี้เลยทุกคนเห็นไหมครับนั่นเวลากินเสร็จมันจะขี้นะครับผม นี่ครับแข็งแรงดีนะครับผมปู ตอนนี้ผมเลี้ยงได้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับชุดใหม่นะครับผม ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดูแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากคอมเมนต์อะไรได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน อยากให้ผมทำคลิปอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด สับกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมชิวๆสไตล์วันว่างๆสวัสดีครับ